สรุปแล้ว
ตาคุณอย่าลอย
สรุปแล้ว ชีวิตนี้
ครับ
พี่รักใครมากที่สุด ห้ามตอบแม่
ห้ามตอบฤทธิ์กับกัน
ห้ามตอบแฟนคลับ
ห้ามตอบผู้มีพระคุณ
แล้วก็ห้ามตอบเต่าทะเล พี่ต้องพูดออกมาเป็นชื่อ
ครับ
ชื่อบุคคล ถ้าพูดเป็นบุคคลไม่ได้ให้เป็นตัวย่อ เช่น นช อะไร นชมันมีตั้งหลายชื่อ นชน้ำชา น้ำชา
มีช้อยดีกว่ามีช้อยเลือก
เออกอไก่น้ำชา
อ่ะก็ไก่น้ำชา
ขอไข่ เหน็บชา
คน
ฮะ
คนบ้าชื่อเหน็บชา
อ้าวเวลาคุณแม่เขาคลอดลูกเขาคลอดตอนมีมีอาการอะไรอย่างเงี้ยไงตอนคลอดเป็นเหน็บแม่ก็เลยตั้งชื่อน้องเหน็บ
มึงอย่าว่าเขา มึงอย่าว่าเขาแถมึงอะแถครับ
เออ กอไก่นี่น้ำชา
นี่น้ำชา
ขอไข่เหน็บชาคอควายมึงพูด
แหมคอควาย นิชา ห้ามตอบงองูถูกทุกข้อ
พวกมึงเนี่ยนะ ไม่ว่าจะคอนเสิร์ตไหนนะสร้างเรื่องให้กูตลอดหลังจากจบกูต้องมีประเด็นต้องไปตอบนู่นตอบนี่เขาต่อตลอด
ต่อไปพี่ชายคนดูเป็นล้านเร็ว ต่อไป เกิดงานนี้
ไหนกล้องอยู่ตรงไหนมองกล้องเลยไฟแดงๆมองกล้องเลยมานี่มันตรงกลางเนี่ยมองกล้องเลย
ใช่
เฮ้ยสมมุติให้เดี๋ยวสมมติ
เอ เอเอสอ่ะคนดูเป็นล้านอ่ะ
สมมุติว่านี่เป็นวันบันเทิงอะวันบันเทิงอะคุณโตโน่ครับตอนนี้เรื่องความรักของคุณกับ
ไป
ตอนนี้ผมก็อยากจะทำงานก่อนนะครับมันยังไม่ถึงเวลานะครับ
น้อง
เอาถ้าคุณเป็นวันบันเทิงผมก็ตอบแบบนี้ไง อืม
อ่ะกูไม่เป็นวันบันเทิงแล้ว
อาชีพว่าเป็น
อ่ะ
ข้างหน้าเป็น
อ่ะ เป็นแม่ของนิชา
คิดดี
เออผมก็เคยเจ็บมาแล้ว โชคดีครับทุกคน
ๆเฮ้ย พี่ ใช่นี่เห็นไหมเขาบอกใจหน่อย
เฮ้ยอะไรนะฮะอะไรนะฮะ
ใจหน่อย
บัตร สี่พันห้าร้อย ถ้าพี่ไม่ตอบเขาจะลุกกลับตอนนี้
ผมอยากให้พี่ตอบเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะ
เออ
เพราะ
เขาฟังพี่อยู่
เออ
เมื่อวานเขามานั่งดู พี่ก็ตอบเต่าทะเลไปแล้วพี่คิดไหมว่าผู้หญิงเขาน้อยใจเป็น
เออ
วันนี้ วันนี้ครับคุณผู้ชม เขาก็มาให้กำลังใจอยู่หลังเวที นั่งให้กำลังใจอยู่ พี่โน่สู้ๆนะ
พอเป็นเรื่องของผมมึงเก่งมากมึงรู้มึงรู้ใจผู้หญิงทุกอย่าง
คุณคิดบ้างไหมว่าเงียบ ผู้หญิงเขาน้อยใจเป็น เขามีขีดจำกัดความอดทนของเขา
พอเขาหมดความอดทนปุ๊บเขาก็จะไปไม่จบไม่จบอ่ะนั่งงงงงงงเดี๋ยวกูเปิดให้เขาเดินถือช่อดอกไม้มาบ้างนี่มึงช็อกนะเนี่ย
เมื่อกี้กูกำลังขยี้เขาอยู่แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ใช่กูอยู่ข้างมึงกัน กูเข้าใจทุกอย่าง
นิด
กับคนหน้ามึงทำดีๆนะ
อ้าวน้ำตาไหลสิอ้าวอ้าวน้ำตาไหลอ่ะไม่มีใครโอบแล้วอ่ะอ่ะ